วันนี้ผมมีโทรศัพท์ในงบ 5-6,000 บาทมาปะทะกันนะครับกับเจ้าตัว Samsung Galaxy M14 5G ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานแล้วก็ในส่วนของตัว Redmi 10 5G ที่เปิดตัวมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับต้องบอกเลยว่า 2 ตัวนี้น่าจะเป็นมวยเด็ดในราคาประมาณ 5-6,000 บาทที่หลายๆคนเนี่ยลังเลกันจะเป็นยังไงบ้างไปรับชมกันครับ ก็วันนี้ผมจะมีโทรศัพท์มือถือทั้งหมด 2 เครื่องด้วยกันนะครับที่เป็นรุ่นยอดฮิตขายดีในกลุ่มราคา 5-6,000 บาทมากๆ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยน่าจะซื้อเอาไปใช้งานกันค่อนข้างเยอะนะครับเจ้าตัว Redmi 10 5G หลายๆคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่ขายดีมาก ราคาดีมากเทียบกับสเปคที่ได้มาแบตเตอรี่เยอะมากนะครับแต่พอมาณวันนี้นะครับ Samsung ก็ได้เปิดตัวไม้เด็ดอีกหนึ่งตัวมางัดกันกับเจ้าตัว Galaxy M14 5G ซึ่งทั้ง2เครื่องตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับราคามันก็ไม่ได้เท่ากันเป๊ะขนาดนั้นหรอกถ้าเราพูดกันถึงราคาเปิดตัวเนี่ยเจ้าตัว Redmi 10 5G ตัวนี้เปิดตัวมาในราคา 5,990 บาท ส่วนตัว Samsung ตัวนี้เปิดมาที่ราคา 6,499 บาท ราคาแพงกว่ากันประมาณ 500 บาทนะครับถ้าเราเทียบกันราคาเปิดตัว แต่ถ้าเราเทียบราคาณวันนี้นะครับที่ผมไปเจอมาอย่างตัว Redmi 10 5G เนี่ยผมเจอในราคาถูกสุดอยู่ที่ประมาณ 5,250 บาท 5,290 บาท อยู่ในเรนจ์ประมาณ 5,200 ถึง 5,300 นะครับส่วนตัว Samsung เนี่ยผมก็เห็นมี flash sale นะครับจัดราคาอยู่ 5,799 บาทนะครับทั้ง 2 เครื่องตัวนี้นะครับก็จะมีราคาแตกต่างกันอยู่ที่ 500 บาท ซึ่ง Samsung แพงกว่ากัน 500 แล้วก็เป็นรุ่นใหม่กว่า ส่วนตัวนี้เนี่ยออกมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ราคาถูกกว่ากัน 500 ซื้อตัวไหนดีจำเป็นไหมที่จะต้องเพิ่มเงินไป 500 บาท หรือว่าอยู่แค่ตัว Redmi อยู่วันนี้เดี๋ยวผมมาเทียบสเปคกันนะครับอย่างแรกเลยในส่วนของตัวหน้าจอกันก่อนนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าทั้ง 2 เครื่องตัวนี้สเปคหน้าจอแทบจะเหมือนกันเลยตัว Samsung เนี่ยจะเป็นหน้าจอไซส์ 6.6 นิ้วนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องหน้าที่มาเป็นแบบ VPLS นะครับก็คือมันเป็นแบบติ่งอย่างเงี้ยลงมาแล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องนะครับจุดกล้องเล็กๆนะครับซึ่งในส่วนของตัว Redmi 10 ตัวนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับว่าจอมันเล็กกว่าในทางสเปคแต่ในทางใช้งานจริงเนี่ยไม่ต่างเลยก็คืออยู่ที่ 6.58 นิ้วต่างกันแค่ 0.02 อันนี้ผมมองว่าเท่ากันไม่ได้แตกต่างนะครับอย่างที่2นะครับในเรื่องของตัวกล้องนะครับถ้าสมมุติเราดูอย่างเงี้ยเฮ้ยตาเปล่า 3 ย่อมดีกว่า 2 หรือเปล่า อันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับมีเลนส์ที่เยอะกว่าเนี่ยก็สามารถถ่ายรูปที่มันได้แบบหลากหลายมากกว่าเนาะตัว Samsung ตัวนี้เนี่ยมีกล้อง main กล้องหลักนะครับ50 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับในส่วนของตัวเลนส์ depth มีเหมือนกันทั้งคู่นะครับ2ล้านพิกเซล f 2.4 แต่สิ่งที่แตกต่างเนี่ยก็คือในส่วนของตัว Samsung ตัวนี้นะครับมีเลนส์ macro 2 ล้าน f 2.4 มาให้คือเฮ้ยในหมวดราคา 5-6,000 บาทใส่เลนส์ macro ทุกช่วงอันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคมากนะครับซึ่งแน่นอนในส่วนของสเปคกระดาษอ่ะอย่าไปสนใจเลยสำหรับเรื่องของกล้องนะครับเราไปดูของจริงกันดีกว่าว่าตัวไหนเจ๋งกว่ากันให้เพื่อนๆตัดสินกันเองไปดูกันครับ ต่อมาในส่วนของตัวกล้องหน้านะครับ ถ้าเราดูกันในสเปคกระดาษเนี่ย โอ้โห กล้องหน้าของตัวเครื่อง Samsung ตัวนี้นะครับ ตัวเลขเนี่ยเขาเคลมไว้ที่ 13 ล้านพิกเซล f 2.0 แต่ในส่วนของตัว Redmi ตัวนี้นะครับ ตัวเลขเขาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล f 2.2 โอ้โห ตัวเลขสู้ไม่ได้ แต่การใช้งานจริงเนี่ยจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ ลองทดสอบคลิปวิดีโอกันนะฮะวันนี้เป็นการถ่ายแบบ Full HD 30 เฟรม ผมลองมางานนิทรรศการ แล้วก็ลองใช้ไมค์โทรศัพท์มือถือในการถ่ายนี่เลย แสงในฮอลประมาณนี้ ลอง test แบบใช้งานจริง เดี๋ยวเรามาลองเดิน ซึ่งทั้งสองเครื่องอย่างที่บอก Full HD 30 เฟรมเท่านั้นประมาณนี้ครับ ต่อมาในส่วนของ CPU นะครับ แน่นอน Samsung เนี่ยยังคงจงรักภักดีกับ Exynos อยู่นะครับเขาได้ใช้ตัว Exynos ในรหัส 1330 นะครับ แต่ถ้าสมมุติเป็นในส่วนของตัว Redmi 10 5G ตัวนี้เนี่ยจะเป็น CPU Dimensity 700 ก็แน่นอนแหละ โทรศัพท์รุ่นตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ CPU ก็ย่อมที่จะสเปคต่ำกว่านิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูผลคะแนนอย่างเช่นตัว Geekbench 6 นะครับ ทั้ง 2 เครื่องเนี่ยคะแนนไม่เท่ากันแล้วนะครับ Samsung จะได้ Single Thread อยู่ที่ 903 ส่วนเครื่องตัวนี้จะอยู่ที่ 712 นะครับ และในส่วนของตัว Multi Core นะครับเครื่องตัว Samsung เนี่ยจะอยู่ที่ 2,094 และในส่วนของตัว Redmi 10 ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 1,788 แน่นอนอันนี้ก็เป็นตัวเลขของโปรแกรม Benchmark อาจจะเชื่อถืออะไรไม่ได้ เราไปลอง test การเล่นเกมจริงๆกันดูดีกว่าครับว่าเครื่องไหนลื่นกว่ากัน เราจะ setting เป็นกราฟิกค่าเท่ากัน แล้วลองเล่นพร้อมๆกันให้เพื่อนๆตัดสินใจกันดู ไปดูกันครับ ลองดูการทดสอบเล่นเกมจริงๆนะครับ เครื่องด้านบนเนี่ยจะเป็นตัว Redmi 10 5G ด้านล่างจะเป็นตัว M14 5G ลองเล่นดู setting จะเป็นระดับต่ำนะครับ เท่ากันทั้งคู่ ลองวิ่งพร้อมกันครับ เอาสองเครื่องแบบพร้อมกันเลยปึ๊บเราจะเอาเน้นใกล้เคียงที่สุด map จุดเดียวกันนะครับ การเล่นเนี่ยความลื่นไหลเนี่ยก็ตามนี้นะครับ ให้ตัดสินกันเอาเองแล้วกันว่าอันไหนลื่นกว่าอันไหนไม่ลื่น นี่ เอฟเฟกต์กระโดดนะครับ ซึ่งการเล่นทั้งสองเครื่องเนี่ยก็พูดตรงๆว่าสามารถเล่นได้นะครับว่ายน้ำอะไรต่างๆ อาการสะดุดก็บางเครื่องก็จะมีนิดนึง ผมไม่พูดแล้วกัน ให้คนดูตัดสินกันเอาเองว่าเวลาเล่นเป็นยังไง เดี๋ยวลองหา monster นิดนึงครับ เอาไปเจอ monster แล้วครับ ตีพร้อมกันเลย นี่เลยอันนี้คือเล่นจริง test จริงครับ พร้อมกันฉากเดียวกัน แม่ความต่างนี่เห็นจริงๆนะ ประมาณนี้ครับ อย่างเมื่อกี้ที่เล่นกันไปเนี่ยผมก็ต้องบอกกันนิดนึงก่อนนะครับเราเอา 2 เครื่องที่มันสเปคเหมือนกันมาเทียบนะก็คือเป็นตัว RAM 4 กับตัว ROM 64 กิกเท่ากันดังนั้นการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องพูดนะครับว่าเฮ้ยอีกเครื่องนึง RAM เยอะกว่าอีกเครื่องนึง ROM เยอะกว่าหรือเปล่าเท่ากันทั้งคู่นะครับในส่วนของสิ่งที่มีความแตกต่างกันอีกนะครับก็คือในเรื่องของการอัปเกรดตัว SD card นะครับ Samsung ตัวนี้รองรับ1 เทตัวนี้รองรับ512 กิกซึ่งผมมองว่าไม่ใช่ประเด็นสักเท่าไหร่นะคนใช้โทรศัพท์คลาสประมาณนี้เนี่ยแค่เพิ่มได้สัก128ถึง256 กิกก็คือเพียงพอแล้วนะครับแต่ในส่วนที่มีความแตกต่างอีกก็คือแบตเตอรี่โอ้โห ตอนที่เปิดตัวมาใหม่ๆเนี่ยหลายๆคนว้าวกันมากสำหรับเจ้า Redmi 10 5G ตัวนี้ที่มีแบตเตอรี่สูงถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของ fast charge 18 วัตต์แต่แน่นอนครับรอบนี้ Samsung โอ้โหหมัดนี้อาจจะเจ็บหนักนิดนึงก็คือในเรื่องของความจุแบตเตอรี่ที่มีถึง 6,000 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็รองรับ fast charge สูงสุดถึง 25 วัตต์ในส่วนของตัวแบตเตอรี่หรือเรื่องของความจุเนี่ยอันนี้ก็ต้อง ยกความดีความชอบให้ทาง Samsung นะครับผมแต่ในเรื่องของการใช้งานจริงอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเวลาในการโหลดในเรื่องของการกินไฟ CPU ด้วยนั่นเองครับและต่อมาในเรื่องสุดท้ายนะจริงๆลืมบอกในส่วนของตัวโปรแกรม Geekbench 6นะครับก็คือในเรื่องของระบบปฏิบัติการ Android นะครับตัว Samsung ตัวนี้รันบน base Android 13 ส่วนตัวนี้จะเป็น Android 12 นะครับแล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆเนี่ยผมมองว่าก็คล้ายๆกันหมดเลยนะรูชาร์จเนี่ยเป็นรูปแบบ USB Type C มีแจ็ค 3.5 มิลสำหรับการใช้งานตัวหูฟังไมโครโฟนเหมือนกัน แล้วก็มีลำโพงนะครับที่อยู่ทางด้านล่างอย่างเงี้ยเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็จุดอื่นมีอะไรต่างๆเนี่ยมีfingerprint เหมือนกัน body ก็เรียกว่าวัสดุเป็นพลาสติกหรือพลาสติกอย่างเงี้ยมันก็เป็นพลาสติกเหมือนกันทั้งคู่เครื่องค่อนข้างมนนะครับน้ำหนักตัวเครื่องก็อ่ะตัวนี้ต้องบอกว่า Redmi 10 เบากว่าเล็กน้อยนะครับก็ลองดูกันละกันในส่วนต่างราคา 500 บาท คุ้มค่าไหม ได้render depth เพิ่มมากกว่า ได้แบตเตอรี่เพิ่มมากกว่า แล้วก็ CPU แรงกว่า นิดหน่อย ส่วนในเรื่องของคุณภาพ ในเรื่องของกล้อง ในเรื่องของการเล่นเกม เพื่อนๆ ตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่าตัวไหนเจ๋งกว่ากันวันนี้ผมมารีวิวแบบเทียบกันชัดๆ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าสมมติ Redmi เปิดตัวใหม่มาปะทะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าอะไรจะเจ๋งกว่ากันกับ Samsung แล้วก็ Redmi ในงบราคาประมาณ 5,000 กว่าบาทสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้าอยากให้ผมเอาตัวไหนมาปะทะกันอีก ลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะไปหามาปะทะกันให้ครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ